สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเลโอ Channel นะครับวันนี้กับผมอีกครั้งนะครับดีโอนะครับครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น Butterfly นะครับทุกคนบอกเลยว่า patch นี้ Butterfly มาแรงมากนะครับมีคนใช้ได้ไต่ rank แล้วก็มีการแบนบ่อยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆพอสมควรเลยนะครับ นี่ skin ธรรมดาก็เท่แล้วนะฮะ มี skin มาใหม่ก็คือน้องอัศนาจังแบบ skin skin ล่างสองปะไม่แน่ใจอ่ะเอาไปดูไอ้มันจะบอกไอเทม รูนพลังแฝงของ Butterfly นะครับว่า บอกเลยว่า ตีโคตรจะแรงมัน nerf มันไม่ได้ nerf สิ มันปรับให้เก่งยิ่งขึ้นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ เราไปดูที่ไอเทมก่อนเลยดีกว่า ไอเทมของ Butterfly นะ ถ้าผมเล่น ถ้าผมเล่นผมก็ออกเป็นเซตนี้นะครับ ก็ผมไม่ค่อยได้เล่น Butterfly หรอกนะ ก็ตั้งแต่ถ้าเป็นรหัสเก่านี้ผมเล่นบ่อยมากนะครับ solo queue รัวๆเลย <laughs> ก็ชิ้นแรกครับก็ออกเป็น Soul Reaver นะครับ เพื่อมา เอ่อดูดเลือดนะครับกับพลังโจมตีนะครับ เราสามารถฆ่า carry ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปชิ้นชิ้นที่สองครับก็เป็นรองเท้า Guinness Glaive นะครับ ถ้าใครถ้าไม่เจอถ้าเจอพวกลิง หรือเจอพวกซีซีเยอะๆออกเป็นรองเท้า Guinness Glaive หรือไม่ก็เป็น Sonic Boot ก็ได้เช่นกัน เจอลิงนะครับ ต่อไปชิ้นที่สามครับก็เป็น Broken Spear นะครับ เพื่อมาเจาะเกราะนะ กับ carry นะครับตัวบางๆนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปครับเป็นชิ้นที่สี่นะครับออกเป็น Mummy Arm นะครับ เพื่อมาเอ่อ เมื่อเราใช้ skill อะไรก็ตามมันจะตีแรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พอเป็น Fortitude นะครับ Fortitude ก็คือเมื่อเราเลือดน้อยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อไปก็เป็นเกราะเกิดนะครับ แล้วก็จะออกเป็นเสื้อเคียวซื้อหมัดเอาตัวรอดมาเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมเราไปดูที่ rune กันเลยดีกว่าครับ เราดูส่วนของ rune นะครับ rune ของ Butterfly นะครับ ผมก็บอกว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับ Butterfly นะครับ ผมเล่นบักเลยโคตรจะแรงนะครับ ก็ใช้เป็นออสลอตนะครับออสลอตแปดเม็ดนะครับ ก็เพื่อมาเจาะเกราะพวก ตัวบางๆ ตอนต้นเกมนะครับ บอกเลยว่าเซตดีแรงแน่นอนครับ แล้วก็เป็นอัตราแล้วก็เป็น rate สองเม็ดนะครับ หรือจะเป็นออสลอตสิบสปิริตสิบ Dragon Claw หรือจะเป็นออสลอตแปดหรือสองสปิริตแล้วก็ Dragon Claw นะครับ หรือจะเป็น rate สิบ สปิริต Dragon Claw ไปเลยก็ได้นะครับ ก็เป็น rate สองเม็ดนะครับ แล้วก็เป็นสปิริตสิบเม็ดนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีตอนต้นเกมทำให้เราฟาร์มไวยิ่งขึ้นครับ เมื่อ skill สองของ Butterfly ครับ เมื่อปาดาวออกไปเนี่ย มันก็จะตีเร็วขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ผมจำได้แค่นี้เลย แล้วก็บอกเป็น Dragon Claw สิบเม็ดนะครับ ไปดูที่พลังแฝงกันเลยดีกว่าครับ ไปที่พลังแฝงนะครับ พลังแฝงของ Butterfly เนี่ย ผมใช้เป็นแค่เซตนี้นะครับ เซตเดียวผมไม่แนะนำเป็นนายเกิดนะอ่ะใครอยากใช้ใกล้เกิดก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมก็ว่ามันก็เหมาะเป็นกันนะครับไปดีกว่าเลยนะครับ ก็เป็นสายสีแดงครับผม ก็เป็น Devourer ครับ เมื่อเราสังหารหรือ assist ได้เนี่ย เราก็จะได้พลังชีวิตมาแล้วก็ mana สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือจะเป็น Lady Inferno ก็ได้นะครับ หรือเป็นเป็น Shadow Blade ก็ได้นะครับ ไหลยาวๆนะครับ ก็เป็น Daily Call ครับผม ต่อไปก็เป็น Curse of Death นะครับ เมื่อเราสร้างเสียหายประมาณ สาม ครั้ง เราทำให้ เอ่อติดอะไรระเบิดพลังนั่นแหละเออทุกคนน่าจะรู้นะครับต่อไปก็เป็นสายสีสายล็อกเป็นสายสีฟ้านะครับก็เป็น Republic Plus นะครับเพื่อเพื่อเวลาเพิ่มเลือดเวลานวลไฟนะครับแล้วก็เป็นการสติกเกอร์เพิ่ม damage ตอนต้นเกมนะครับเพื่อครบหกครั้งทำให้ Butterfly ตีแรงยิ่งขึ้นด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปคลิปต่อไปผมจะสอนเล่นตัวที่มันแบบโกงๆนะครับ ตัวโกงๆเนี่ยผมชอบเล่นตัวนี้มากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น Rorion Nesta นะครับ แล้วก็ Bright นะครับผมจะสอน สาม คลิป สี่ คลิปแน่นอนครับผม ตอนนี้เราผมลงคลิปไปแล้วก็คือคลิปคลิปแล้วก็คลิปคาเปนี่นะครับ แล้วก็คลิปคลิปนี้แหละผมจะลงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเดสตาลอริออนแล้วก็น่าจะเป็นห้า ห้า สี่ สี่ ห้าคลิปนั่นแหละครับ โอเคทุกคนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน